ทุกขะกิริยาราชกุมารความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าถ้าะไรเราพึงขบฟันด้วยฟันอัดเพดานด้วยลิ้นข่มจิตด,ด้วยจิตบีบให้แน่นจนร้อนจัดดูทีราชกุมารครั้นเราคิดดังนั้นแล้วจึงขบฟันด้วยฟันอัดเพดานด้วยลิ้นข่มจิตด,ด้วยจิตบีบให้แน่นจนร้อนจัดแล้ว เหงื่อไหลออกจากรักแร้ทั้งสองราชกุมารเปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงจับคนกำลังน้อยที่ศีรษะหรือที่คอบีบให้แน่นจนรอนจัดฉะนั้นราชกุมารแต่ความเพียรที่เราปลารบแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะฟันเฟือนไปก็หาไม่เป็นแต่กายกระสับกระสายไม่สงบเพราะกำลังความเพียรที่ทนได้ยากเสียดแทงเอา ราชกุมารความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าถ้าระไรเราพึงเพ่งฌานเอาการไม่หายใจเป็นอารมณ์เถิดราชกุมารคลันคิดดังนั้นแล้วเราจึงกลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกและทางปากราชกุมารครั้นเรากลั้นลมหายใจทั้งทางจมูกและทางปากเสียงลมออกทางช่องหูทั้งสองดังเหลือประมาณ เหมือนเสียงลมในสูบแห่งนายช่างทองที่สูบไปสูบมาฉะนั้นราชกุมารแต่ความเพียรที่เราปลารบแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่เป็นแต่กายกระสับกระสายไม่สงบเพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้ยากเสียดแทงเอาราชกุมารความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌานมีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นเป็นอารมณ์เถิดราชกุมาครคลันคิดดังนั้นแล้วเราจึงกลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้วราชกุมารครั้นเรากลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณแทงเสาะขึ้นไปทางบนกระหม่อมเหมือนถูกบูดุดแข็งแรงเชือดเอาที่แสกกระหม่อมด้วยมีดโกนอันคมฉะนั้นราชกุมารแต่ความเพียรที่เราปลารบแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะได้ฟั่นเฟือนไปก็หาไม่เป็นแต่กายกระสับกระสายไม่สงบเพราะความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอาราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าถ้ากระไดเราพึงเพ่งฌานมีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิดราชกุมารคลันคิดดังนั้นแล้วเราได้กลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้วราชกุมารคลันเรากลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปาก และทางช่องหูทั้งสองแล้วรู้สึกปวดศรีรษะทั่วไปทั้งศรีรษะเหลือประมาณเปรียบปานถูกบุรุษแข็งแรงรัดศรีรษะเข้าทั้งศรีรษะด้วยเชือกมีเกลียวอันขมแขงฉะนั้นราชกุมารแต่ความเพียรที่เราปรารบแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่เป็นแต่กายกระสับกระสายไม่สงบเพราะความเพียร ที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอาราชกุมารความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าถ้ากระไรเราพึงเพ่งชานมีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิดราชกุมารกลั้นคิดดังนั้นแล้วเราได้กลั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกและทางปากและทางช่องหูทั้งสองราชกุมาร คลันเรากลันลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกและทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้วลมกล้าเหลือประมาณหวนกลับลงแทงเอาพื้นทองดุดถูกคนฆ่าโครหรือลูกมือตัวขยันของเขาเฉือนเนื้อพื้นทองด้วยมีดสำหรับเฉือนเนื้อโคอันคมฉะนั้นราชกุมารแต่ความเพียรของเราจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะได้ฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระสายไม่สงบเพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอาราชกุมารความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าถ้ากระไรเราพึงเพ่งฌานมีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นไปอีกเป็นอารมณ์เถิดราชกุมารครั้นคิดดังนั้นแล้วเราได้กลั้นลมหายใจออกเข้าไว้ทางทางจมูก และทางปากและทางช่องหูทั้งสองราชกุมาครคลั้นเรากลั้นลมหายใจออกเข้าไว้ทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองก็เกิดความร้อนกล้าขึ้นทั่วกายดุดถูกคนแข็งแรงสองคนช่วยกันจับคนกำลังน้อยที่แขนข้างละคนแล้วย่างลมไว้เหนือหลุมฐานเพลิงอันระอุฉนั้นราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารลบแล้วจะได้ย่อหย่อนก็หาไม่สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่เป็นแต่กายกระวนกระวายไม่สงบเพราะกำลังแห่งความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอาโอราชกุมารพวกเทวดาเห็นเราแล้วพากันกล่าวว่าพระสมณะโคดมทำกาละเสียแล้วบางพวกกล่าวว่าพระสมณะโคดมไม่ใช่ทำกาละแล้ว เป็นแต่กำลังทํากาละอยู่บางพวกกล่าวว่าไม่ใช่เช่นนั้นจะว่าพระสมณะโคดมทํากาละแล้วหรือกำลังทํากาละอยู่ก็ไม่ชอบทั้งสองสถานพระสมณะโคดมเป็นพระอระหันต์นั่นเป็นการอยู่ของท่านการอยู่เช่นนั้นเป็นการอยู่ของพระอระหันต์ดังนี้ราชกุมารความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว,ว่า ถ้ากระไรดเราพึงปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงเสียราชกุมารครั้งนั้นพวกเทวดาเข้ามาหาเราแล้วกล่าวว่าท่านผู้นิรทุกท่านอย่าปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงเลยถ้าท่านจักปฏิบัติการอดอาหารโดยประการทั้งปวงไซพวกข้าพเจ้าจักแทรกโอชาอันเป็นทิพย์ลงตามคุมขนของท่าน ท่านจักมีชีวิตอยู่ได้ด้วยโอชาทิพนั้นราชกุมารความคิดนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเราปฏิญญาการไม่บริโภคอาหารด้วยประการทั้งปวงด้วยตนเองถ้าเทวดาเหล่านี้แทรกโอชาอันเป็นทิพลงตามขุมขนแห่งเราแล้วถ้าเราจะมีชีวิตอยู่ด้วยโอชานั้นข้อนั้นจักเป็นมุสาแก่เราไปดังนี้ราชกุมาร เราบอกห้ามกะเทวดาเหล่านั้นว่าอย่าเลยราชกุมารความคิดอันนี้ได้เกิดมีแก่เราว่าถ้ากะไรเราบริโภคอาหารผ่อนให้น้อยลงวันละฝายมือบ้างเท่าเยื่อถั่วเขียวบ้างเท่าเยื่อถั่วภูบ้างเท่าเยื่อถั่วดำบ้างเท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้างดังนี้ราชกุมาร เราได้บริโภคอาหารผ่อนน้อยลงวันละฝ่ายมือบ้างเท่าเยื่อถั่วเขียวบ้างเท่าเยื่อถั่วภูบ้างเท่าเยื่อถั่วดำบ้างเท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้างแล้วราชกุมารเมื่อเป็นเช่นนั้นร่างกายของเราได้ถึงการสู้ผอมลงยิ่งนับเพราะโทษที่เรามีอาหารน้อยอวัยวะใหญ่น้อยของเราเป็นเหมือนเถาวันอสีติกบับ หรือเถากาลบับเหนือทิโพกที่นั่งทับของเรามีสันฐานดังเท้าอูดข้อกระดูกสันหลังของเราผุดขึ้นระกะรากะเถาวันวัตนาวลีซี่โครงของเราโรงเรงเหมือนกรอนศาลาอันเก่าคล่ำคล้าดาวคือดวงตาของเราถล่มลึกอยู่ในกระบอกตาหลุดเงาแห่งดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในบ่อน้ำอันลึกฉะนั้นผิวหนังศีรษะของเรา เหย่ยวย่นเหมือนน้ำเต้าอ่อนที่ตัดมาแต่ยังสดถูกแดดเผาเหี่ยวย่นเช่นเดียวกันราชกุมารเราคิดว่าจะจับพื้นทองครันจับเข้าก็ถูกถึงกระดูกสันหลังตลอดไปคิดว่าจะจับกระดูกสันหลังครันจับเข้าก็ถูกถึงพื้นท้องด้วยหนังท้องกับกระดูกสันหลังของเราชิดกันสนิทเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ราชกุมารเราคิดจะถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระก็เสลมราบอยู่ณที่นั้นเองราชกุมารเราหวังจะให้กายมีความสุขบ้างจึงลูบไปตามตัวด้วยฝ่ามือคนมีรากอันเนา่าหลุดตกลงจากกายเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อยโอราชกุมารมนุษย์ทั้งหลายเห็นเราแล้วกล่าวว่าพระสมณะโคดมดูดำไป บางพวกล่าวว่าพระสมณะโคดมไม่ดำเป็นแต่คลำไปบางพวกกล่าวว่าจะดำก็ไม่เชิงจะคล้ำก็ไม่เชิงพระสมณะโคดมมีผิวเปือดไปเท่านั้นราชก,กุมารผิวพันธุ์ที่เคยบริสุทธิ์ผุดพ่องของตถาคตมากลายเป็นถูกทำลายลงแล้วเพราะความที่ตนมีอาหารน้อยนั้น